วัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีชทุกๆท่านเลยนะฮะในวันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับเราจะไม่พูด spoil ก็แล้วกันเพราะว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยเขาก็ได้ spoil ไปแล้วเนาะในวันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาแล้วก็รวมถึงการวิเคราะห์นิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยสำหรับในตอนนี้นะครับมันจะมีชื่อตอนว่าแลกเนียใช่ไหมแล้วก็หน้าปกจะเป็นโซโลที่มีแมวอยู่บนหัวด้วยนะครับเรียกได้ว่าโซโลเป็นทาสแมวไปแล้วใช่ไหมและดูเหมือนว่าในตอนนี้เนื้อหารวมๆเนี่ยดูเหมือนว่าท่านอิมเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยนะครับหลังจากที่ฮาลาวเสียชีวิตดังนั้นท่านอิมเนี่ยจึงปฏิเสธที่จะส่งภาคีอัศวินเทพคนอื่นไปที่เอลบาฟนะครับคือตรงเนี้ยมันมองได้สองกรณีนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันก็แล้วกันเนาะเพราะว่าท่านอิมเนี่ยมองว่าเอลบาฟเนี่ยคงจะไม่มีทางที่จะมาเข้าร่วมรัฐบาลโลกแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับคนของตระกูลดีหรือว่ากับคนที่มีชื่อดีนั่นเองใช่ไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าท่านอิมเนี่ยจะตกใจกับการที่ฮาเราตายใช่ป่ะกาบันเองเนี่ยเขาก็ตกใจเช่นเดียวกันกับการที่มีใครสักคนอย่างเช่นโลกิเนี่ยสามารถฆ่าภาคีอัศวินเทพได้ใช่ไหมแล้วก็เขาแล้วก็ท่านยาวเนี่ยประทับใจอย่างมากกับพลังผลปีศาจของโลกินะครับคือตรงนี้กาบันน่าจะรู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกดีใจกับพลังนี้อาจจะเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาที่ปัจจุบันนะครับฮันลูดินเนี่ยคือยอมขอโทษโลกิแล้วแล้วก็ปล่อยตัวเขาออกไปหลังจากที่รู้ความจริงใช่ปะทันใดนั้นนะครับไอสัตว์ประหลาดที่มันเกิดขึ้นมาจากไอกิลลิงแฮมที่เป็นโครงกระดูกอ่ะมันก็ได้ตกลงมาที่ยมโลกนะครับคือจุดที่พวกโลกิแล้วก็ลูฟี่อยู่เลยซึ่งโลกิเนี่ยเขาก็ได้บอกให้พวกลูฟี่เนี่ยขึ้นไปกันก่อนได้เลยเพราะว่าเขานั้นเนี่ยบินได้นะครับมันก็เลยทำให้เขาสามารถขึ้นไปทันพวกลูฟี่แน่นอนเพราะว่าเขาจะจัดการกับไอโครงกระดูกนี้ก่อนเนาะแต่ลูฟี่เนี่ยเลือกที่จะอยู่กับเขาต่อนะครับเพราะว่าอยากจะดูการต่อสู้ของโลกิใช่ไหมก็เลยยังไม่ได้ขึ้นไปกับคนอื่นๆใช่ปะแต่คนอื่นๆคิดว่าน่าจะขึ้นกันไปหมดแล้วนะรวมถึงกาบันด้วยนะฮะเพราะว่าในตอนนี้มันมีข้อมูลเนี่ยเปิดเผยออกมาว่ากาบันเนี่ยเขารู้สึกเป็นห่วงลูกของเขาอย่างโคลอนใช่ไหมซันจิเนี่ยก็เลยอาสาแบกเขาขึ้นหลังแล้วก็ขึ้นไปข้างบนด้วยกันเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กาบันถูกมองว่าไม่น่าจะได้ขึ้นใช่ปะเพราะว่าบาดเจ็บจากการโจมตีก่อนหน้านี้มาก็น่าจะให้พักอยู่ข้างล่างมันเลยทำให้โลกิเนี่ยคือโชว์การต่อสู้ไปเลยโดยจัดการไอสัตว์ประหลาดหรือไอผีดิบโครงกระดูกที่มันเกิดมาจากกิลลิงแฮมใช่ไหมโดยการใช้ท่านิฟไฮนะครับโดยใช้แลกเนียเนี่ยคือตีเข้าไปที่ไอตัวโครงกระดูกนั้นแล้วก็แช่แข็งไอสัตว์ประหลาดตัวนั้นนะครับมันทำให้ลูฟี่เนี่ยอึ้งในพลังของโลกิเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมคือเนื้อหารวมๆเนี่ยมันจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเรารอมาดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวเนื้อหาเต็มเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างใช่ป่ะส่วนในตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์กันทีละหัวข้อที่มันหลุดออกมาเลยเริ่มจากที่ หัวข้อของท่านอิมที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหลังจากที่ฮาเราเสียชีวิตใช่ปะซึ่งตัวของท่านอิมเนี่ยถ้าเรามองจากโดยตรงแล้วเนี่ยการที่มันจะทำให้ใครเป็นอมตะเนี่ยมันก็น่าจะต้องใช้พลังของมันแล้วมันก็อาจจะคล้ายๆกับโรบินก็ได้นะที่แบบพลังของโรบินมันคือไอพลังเหมือนผลดอกไม้ใช่ปะที่มันสามารถแยกส่วนอวัยวะของตัวเองออกมาได้แต่ถ้าใครโจมตีอวัยวะนั้นเนี่ยมันก็จะมาหาโรบินด้วยใช่ไหมคือถ้าเรามองอย่างเงี้ยท่านอิมเนี่ยก็จะคล้ายๆกันคือถ้าใครได้รับความเป็นอมตะแล้วและเกิดถูกจัดการจนเสียชีวิตไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้ท่านอิมเนี่ยคือบาดเจ็บหรืออาจจะส่งผลให้ท่านอิมรู้สึกไม่ดีซึ่งท่านอิมเนี่ยมันก็เลยอาจจะเลือกคนที่เป็นอมตะน้อยคนนะครับเพื่อที่จะทำให้มันเนี่ยอาจจะบาดเจ็บได้น้อยลงใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันสามารถทำให้ใครทุกคนเป็นอมตะได้หมดเนี่ยมันก็น่าจะทำให้รัฐบาลโลกหรือว่ากองทัพเรือไปแล้วนะครับแต่ตรงเนี้ยมันก็น่าจะมีติ่งอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันอาจจะมีในเรื่องของจำนวนด้วยใช่ไหมบวกกับว่าเออถ้าทำมั่วแล้วไปทำให้คนอ่อนแอเนี่ยพอถ้าคนอ่อนแอคนนั้นโดนจัดการมันก็จะทำให้ตัวของมันเนี่ยบาดเจ็บไปด้วยนะครับตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะรวมถึงไอคนที่เป็นอมตะแล้วโดนฮาคิราชันโจมตีแบบหลายๆครั้งเข้าหรือโจมตีจนขยับไม่ได้เนี่ยมันจะส่งผลถึงท่านอิมหรือเปล่าแบบเออท่านอิมอาจจะมีแบบเจ็บนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ถึงขั้นเหมือนกับฮาเราแต่ก็รู้สึกเจ็บอยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่ามันจะส่งผลไหมถ้าโจมตีพวกที่เป็นอมตะด้วยพลังแบบนี้เหมือนที่เราเห็นเห็นมานะครับเพราะตลอดระยะเวลาที่เปิดเผยพลังของท่านอิมรวมถึงความเป็นอมตะเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเออมันจะส่งผลถึงท่านอิมยังไงนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีและมันจะเชื่อมโยงไปถึงประโยคถัดไปโดยที่ท่านอิมเนี่ยคือเลือกที่จะปฏิเสธที่จะไม่ส่งภาคีอัศวินเทพมาที่เอลบาฟใช่ป่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ไงตรงเนี้ยผมมองว่าเขาเนี่ยเกรงอยู่สองอย่างคือหนึ่งเลยเนี่ยผมมองว่าเขาเนี่ยน่าจะเกรงตรงที่ว่าเออเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าคนที่เอลบาฟที่สามารถฆ่าฮาเราที่เหล่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยมองว่าโหไอคนแบบนี้พอได้ความเป็นอมตะเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าอาวุธธรรมดาแล้วมันเรียกว่าแบบภัยพิบัติเลยก็ว่าได้ใช่ป่ะเพราะว่าฮาเราคือมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วและได้ความเป็นอมตะไปอีกอะเรียกได้ว่าหาคนที่จะจัดการกับฮาเราเนี่ยคือยากมากแทบจะพลิกโลกนี้แทบจะหาไม่เจอเลยด้วยมั้งมันก็เลยน่าจะกลัวว่าถ้าส่งภาคีอัศวินเทพไปที่ไม่ได้มีฮาคิราชันเหมือนฮาเราเนี่ยคือไปก็เหมือนไปตายเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำให้มันบาดเจ็บเพิ่มด้วยก็อาจจะไม่ส่งไปแล้วก็สองเลยก็อย่างที่มันอธิบายมาว่าถึงส่งไปเนี่ยพวกเอลบาฟก็คงจะไม่ให้ความร่วมมือแล้วใช่ไหมเพราะว่าเออฮาเราเนี่ยก็น่าจะบอกถึงเหตุผลแล้วก็น่าจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของท่านอิมเนี่ยให้กับคนส่วนใหญ่ได้รับรู้คือผมมองว่าเขาคิดอย่างนี้นะเขาก็เลยไม่ส่งไปเลยเขาก็เลยเลือกมองว่าไอ้พวกเอลบาฟเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงกับพวกคนของตระกูลดีนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัดบทไปเลยนะครับไม่เอากับพวกมันแล้วอะไรประมาณนี้หลีกเลี่ยงการเสียชีวิตของไอ้คนที่เป็นอมตะด้วยนะครับคือแน่นอนอ่ะมันรักตัวเองสุดนะครับเพราะว่าถ้าไอ้พวกนั้นตายเนี่ยคือมันก็จะบาดเจ็บด้วยใช่ไหมแล้วก็ฮาเราเพิ่งบาดเจ็บไปแล้วถ้าส่งภาคีอัศวินเทพอาตีต่างว่าเป็นส่งซัมเมอร์มาก็แล้วกันนะเวลานั้นนะ ส่งซัมเมอร์มาแล้วโดนโลกิเล่นงานฆ่าไปอีกอะคือท่านอิมนี่บาดเจ็บหนักนอนติดเตียงเลยนะอ่ะและประเด็นต่อไปก็คือประเด็นที่บอกว่าโลกิบินได้นะครับคือตรงนี้ผมมองไว้สองกรณีคือผลปีศาจของโลกิทำให้โลกิบินได้ใช่ไหมแล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือบินไปจากค้อนแลกเนียนั่นเองนะครับอันนี้คืออิงมาจากค้อนโยเนียของทอเลยนะเพราะว่าค้อนโยเนียมันบินได้ใช่ปะสามารถพาผู้ใช้เนี่ยคือเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะมีอยู่สองกรณีนี้แหละที่ทำให้โลกิเนี่ยเขาบอกกับพวกลูฟี่ไปว่าขึ้นไปก่อนได้เลยเขาเนี่ยบินได้เดี๋ยวเขาตามไปที่หลังส่วนการแช่แข็งเนี่ยคือผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราอิงจากค้อนโยเนียใช่ป่ะค้อนโยเนียเนี่ยคือความสามารถมันก็สายฟ้าอยู่แล้วใช่ป่ะแต่แลกเนียเนี่ยดันมีในเรื่องของการแช่แข็งเข้ามาด้วยตรงนี้ก็เลยไม่รู้ว่าแลกเนียเนี่ยมันยังมีพลังอย่างอื่นเสริมอีกหรือเปล่านะครับเขาต้องบอกว่าเป็นผู้พิทักษ์ผลปีศาจในตำนานของเอลบาฟด้วยใช่ไหมก็น่าจะมีพลังหลากหลายเนาะซึ่งในตรงนี้เราเคยจะทำวิเคราะห์เกี่ยวกับแลกเนียแล้วก็เกี่ยวกับคนที่อาจจะทำให้แลกเนียเนี่ยยอมรับได้นะครับนอกเหนือจากโลกิเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวของแลกเนียซึ่งถ้าจะอิงจากข้อมูลประมาณเท่านี้มันก็มีประมาณเท่านี้ที่เราพอจะวิเคราะห์หรือว่าพูดคุยเล่นกันได้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเนาะจะมีติ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็รู้สึกแปลกๆนะว่าทำไมโลกิถึงโดนแชงค์เนี่ยจับตัวได้ทั้งนั้นที่พลังเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็มีฮาคิราชันเหมือนกันด้วยคือมันคิดไม่ออกเลยอะว่าแชงค์จะไปจับตัวโลกิได้ยังไงใช่ปะเพราะว่าโลกิดูแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วก็แบบลูฟี่ก็ทึ่งพลังของโลกิเป็นอย่างมากใช่ปะในตอนเนี้ยก็เลยมองไม่ออกเลยว่าระดับแชงค์จะจับโลกิยังไงแน่นอนว่าแชงค์เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วในเรื่องใช้ฮาคิราชันในเรื่องใช้ฮาคิทั้งสามรูปแบบในการต่อสู้ใช่ไหมแต่โลกิเองเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับรวมถึงพลังของแลกเนียด้วยเนี่ยคือยิ่งมองยากเข้าไปใหญ่ว่าไปจับได้ยังไงหรือว่ามันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้อีกเดี๋ยวเราก็ค่อยมาว่ากันก็แล้วกันเพราะทำไมผมถึงมองว่ามันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังใช่ป่ะเพราะว่าโลกิเนี่ยมันเคยด่าตัวของแชงไปว่าเป็นไอคนขี้ขลาดนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่รู้จริงๆว่ามันไปใช้คำพูดนี้เพราะอะไรหรือว่าเพียงแค่ตั้งใจจะทำให้ลูฟี่โกรธหรือเพราะว่าแชงค์เนี่ยไปจับเขาในวิธีที่เขามองว่าเฮ้ยวิธีนี้มันไม่แบบลูกผู้ชายเลยอ่ะมันไม่เข้ามาบุกกันตัวตัวหรืออาจจะไปจับตอนเขาหลับอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคือตรงเนี้ยมันก็มองได้หลายมุมมองเนาะว่าสรุปแชงค์ไปจับตัวโลกิได้ยังไงในเมื่อพลังเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยกว่าจะเอามันอยู่นะครับตรงนี้พี่ๆเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็แล้วกันนะครับคือช่องเราเนี่ยไม่ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเหมือนช่องพี่ๆคนอื่นใช่ป่ะเราเลยเลือกที่จะมาวิเคราะห์แทนที่จะมาตอบคำถามนะครับหรือว่าเออพูดคุยเกี่ยวกับคำถามที่พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาใช่ไหมเราก็เลือกมาวิเคราะห์ตามสไตล์ของเราก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าอยากเสริมข้อมูลตรงไหนหรือวิเคราะห์ตรงไหนเพิ่มเติมที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไปไว้